ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หู คู่Geek ครับ
เก้ครับ
ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับวันนี้เราจะมารีวิว Orsen Eloop Powerbank ที่เป็นแบบ Magsafe ครับ รุ่น EW50 ครับผม ตัวนี้มันคืออะไร มันคือ power bank เนี่ยแหละ แต่ว่ามันสามารถที่จะชาร์จแบบ wireless ที่เป็นแบบ Magsafe สำหรับ iPhone ได้ นี่คือจุดขายหลักๆของมันเลย
ใช่เลย
ตัวนี้ที่น่าสนใจมันคืออะไร เพราะว่า Apple ก็มีตัวลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ราคาของ Apple เนี่ยคือ
อืม
3,000 กว่าบาทครับ คือที่ต่างประเทศเนี่ยมันประมาณ 99 เหรียญ เมืองไทยยังไม่มีขาย ถ้า convert มาตรงๆก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท ตัวเนี้ยขายในเมืองไทยเนี่ยตัว
อืม
Eloop เนี่ย Orsen Eloop ตัว EW50 เนี่ยขายในเมืองไทย 999 1,000 บาทนั่นแหละ
อืม
ถูกกว่า Apple 3 เท่า
ครับ
นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
แล้วมันใช้งานได้เหมือน Apple ไหม มันใช้งานได้ดีเท่า Apple ไหม ยังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
ครับ
ตัวนี้ครับบอกไว้ก่อนว่าเป็นคลิปสปอนเซอร์จาก Eloop ครับผม ก็ขอบคุณมากสปอนเซอร์ของเราครับ บอกเหมือนเดิมทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่ เรารีวิวตรงๆ เราบอกทั้งข้อดีข้อเสีย เรารีวิวแบบวิทยาศาสตร์ให้รายละเอียดเยอะๆ สไตล์ช่องเราครับผม
ครับคลิปนี้สปอนเซอร์ก็ใจดีครับมีส่วนลด 10% ทุกการสั่งซื้อนะครับแล้วก็แจก EW50 สีน้ำเงินด้วย1ตัวรายละเอียดการร่วมสนุกการแจกเนี่ยกติกาอยู่ใต้คลิปครับ ผมมาพาทัวร์หน้าตาเป็นไงนี่ผมหยิบให้ดู ขนาดเล็กขนาดนี้เลยนะครับถ้าผมมาเทียบกับตัวสเปรย์การ์ดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เป็นแบบพกกระเป๋าอะนะครับขนาดพอๆกันเลยนะครับเนี่ยมาเทียบกันดูเนี่ยสเปรย์การ์ดยังจะสูงกว่าไอ้ power bank เนี่ยนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นความกว้างเนี่ยตัว EW50 จะกว้างกว่าสเปรย์การ์ดอยู่หน่อยนึงความหนาเนี่ยพอๆกันเลยตัว power bank จะหนากว่านิดนึงนะครับสรุปคือขนาดพกพาใส่กระเป๋าเสื้อได้นะครับ แล้วก็ความจุแบตเตอรี่เขาเนี่ยสเปคเนี่ยบอก 4,200 มิลลิแอมป์ hour นะครับส่วน Input มีรูเดียวเป็น USB-C นะแล้วก็ Input ได้สูงสุดเนี่ย 12 วัตต์เพื่อให้ชาร์จแบตเข้า power bank ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับส่วน Output เนี่ยมี 2 แบบเหมือนกันแบบแรกคือเป็น Wireless อ่ะเป็น Wireless Charge นะครับ สำหรับ iPhone เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 7.5 วัตต์นะครับ แล้วก็สูงสุดได้ถึง 15 วัตต์ max เลยนะ Wireless นะสำหรับ Android รุ่นที่รองรับนะครับหรือคุณจะ Output ด้วย USB-C ก็ได้นะครับเสียบสายต่อเนี่ยได้สูงสุด 12 วัตต์ max นะครับ ตัวนี้ก็ยังแถมสายชาร์จ C to Lightning เส้นจิ๋วๆนี่เส้นแค่นี้นะมาด้วยที่ผมชอบมากนะตัวนี้เอาไปใช้กับ power bank อื่นได้นะ พกพาง่ายดีนะครับ แล้วก็สาธิตการใช้งานยังไงนะครับก็มันชาร์จได้ถ้าใช้กับ iPhone ที่เป็น Magsafe อ่ะก็เอาไปแปะข้างหลังมันก็ดูดติดเลยแล้วก็กดปุ่มแต่คุณต้องกดปุ่มก่อนนะไม่ใช่แปะปุ๊บชาร์จปั๊บนะต้องกดปุ่มปุ่มหนึ่งก่อนปุ่มอยู่ข้างๆไอตัว ตัวไอ้พอร์ต USB-C อ่ะกดปุ๊บก็เริ่มชาร์จนะครับ หรือว่าอยู่เฉยๆเนี่ยอยากรู้ว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่เนี่ยกดปุ่มเช็คระดับแบตได้มี4ขีดใช่ไหมถ้า4ขีดก็เต็มอะไรเงี้ย2ขีดก็ครึ่งนึงอะไรประมาณนั้นนะครับหรือต่อตรงก็ได้ก็เอาสาย C to Lightning เนี่ยเสียบต่อ iPhone ปุ๊บชาร์จเลยอันนี้ไม่ต้องกดปุ่มเสียบปุ๊บชาร์จปั๊บนะครับหรือว่าตัวนี้จริงๆมันก็คือเป็น Wireless charge นะคุณเอาพวกหูฟังอย่างล่าสุดเนี่ย AirPods 3 เนี่ยมันรองรับ Magsafe แล้วนี่พอแปะหลังปุ๊บดูดติดเลยแล้วกดปุ่มมันก็ชาร์จหูฟังได้ รองรับอุปกรณ์ที่เป็น Wireless ได้ครับ มารีวิวเรื่อง Form Factor บ้างเป็นไงโอ้โหผมชอบมากครับบางเบาเล็กพกสะดวกพกง่ายนะครับ พอๆกับสเปรย์ฉีดมืออย่างที่บอกนะครับวัสดุดี
อืม สวยด้วย
เป็นผิวใช่เป็นผิวซิลิโคนของผมสีเทาอ่อน ผมเอกสีแบบออกแดงอมส้มใช่ไหม เป็นผิวซิลิโคนแบบผิวสัมผัสดีอะวัสดุดูพรีเมียมใช้ได้เลยแปะหลัง
อืม
iPhone นี่ไม่อายใครอะดูเข้ากับ iPhone นะครับดูกลมกลืนกันดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าผม ไม่แน่ใจนะของผมมันเป็นสีเทาอ่อนอะใช้เป็นนานๆมันจะเหลืองหรือเปล่า อันนี้พอดีที่ทดลองมาเนี่ยประมาณสักเดือนนึงได้นะก็ยังไม่เหลืองนะครับ
อืม
ยังไม่เหลืองนะครับแต่ว่ามันจะมี เวลาแปะหลังเครื่องมันจะมีตุ่มสีตุ่มที่หนุนขึ้นมานะครับมันจะไม่ได้สัมผัสแบบ
อืม
แนบไปทั้งหน้าสัมผัสนะครับไอ้ตุ่มสีตุ่มเนี่ยผมสอบถามทาง Eloop เขาบอกว่าเขาออกแบบมาเพื่อการระบายอากาศนะครับมันจะมีแก๊ปนิดนึงให้อากาศถ่ายเทได้ไม่งั้นแปะไปเลย มันอาจจะร้อนเจอร้อนนะเนาะอันนี้ก็ร้อนแบตก็ร้อนแบตมือถือก็ร้อน ร้อนเจอร้อนไม่ดีนะครับ อันเนี้ย Form Factor จุดขายหลักๆอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นยางคุณทัศน์
ครับ มันเป็นยาง
อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นยางแล้วก็ยางเวลามันแปะเข้าไปอ่ะมันก็จะทำให้มันเขาเรียกอยู่นิ่งไงไม่ได้แบบเคลื่อนไหลจากตำแหน่งที่มันแปะเข้าไป
อ๋อไอ้ตุ่มตรงนี้มันเป็นฐานยางก็คือแปะแล้วมันจะ
อืม
secure มากขึ้นว่างั้นเถอะมันจะหนึบๆหน่อย นะครับForm Factor แบบนี้จุดขายหลักๆของมันคือเป็น Magsafe ที่ใช้กับ iPhone12 13 เนี่ยนะครับก็คือราคาเกือบพันเนี่ยถ้าไปดูตัวอื่นถ้าใครไม่ได้คิดว่าจะซื้อมาใช้ Magsafe เนี่ยคิดว่าจะใช้เป็น Powerbank แบบเสียบสายนะราคานี้ไปดูตัวอื่นในท้องตลาด มีตัวเลือกให้เล่นเยอะมากนะครับ เยอะมากมีความจุเยอะกว่านี้เยอะนะครับแต่ถ้าใครคิดว่า Magsafe ฉันมาสาย
อืม
Magsafe แน่นอนฉันต้องการพกพาสะดวก Magsafe ตัวนี้คือ Form Factor นี้เลยครับผม
ไปรีวิว แบตเตอรี่ capacity มั่งคือความจุของแบตเตอรี่เนี่ยก็อย่างที่สเปคเคลมมาคือผมต้องการรู้ว่าเนี่ยสเปคเคลมมาเนี่ยว่า 4,200 มิลลิแอมป์ hour เนี่ยคือในความเป็นจริงเนี่ยมันจุได้ขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า
ครับ
ก็เราไปวัดมาแบบนั้นครับนี่คือกราฟผลที่เราทำตารางเนี่ยผมให้ดูก็คือ สีดำเนี่ยตัวที่สีดำเนี่ยก็คือสเปคแล้วกันก็คือแบตเตอรี่ capacity คือ 4,200 มิลลิแอมป์ hour
ครับ
เสร็จแล้วสีแดงคือ power ที่เรา ชาร์จมันเนี่ยชาร์จไอตัวแบตเตอรี่ตัวเนี้ยชาร์จได้เท่าไหร่สีแดงคือค่าที่วัดมา
ครับ
สีเขียวเนี่ยคือค่าที่เราคำนวณมาก็ตามนั้นแล้วกันมีการทดสอบเนี่ย3ครั้งคือคุณพัฒเนี่ยไอตัว EW5001 เนี่ยคือคุณพัดเป็นคน
อืม
test
ครับ
ตัวเป็นสีเทาของคุณพัดส่วน EW5002 ตัวเนี้ยผม test 2ครั้ง
อืม
ก็ผลเป็นไงมั่งก็ไปวัดมาเนี่ยได้ค่า power ตัวเนี้ยเป็นมิลลิวัตต์ hour แล้ววัดมาก็เป็นมิลลิวัตต์ hour นะ
ครับ
เสร็จแล้วการเพราะว่ามันคือพลังงานในการชาร์จใช่ไหมชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปเสร็จแล้วจากไอ้
อืม
power ที่เราวัดมาเป็นมิลลิวัตต์ hour เนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะคำนวณได้เป็นกลับเป็นมิลลิแอมป์ hour เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแบตเตอรี่เนี่ย แบบนี้คือ voltage เนี่ยมันอยู่ที่ 3.7 เราก็เอา 3.7 โวลต์เนี่ยหารเข้าไปก็จะได้มิลลิแอมป์ hour
อืม
พอได้มิลลิแอมป์ hour ออกมาเนี่ยก็คือเราจะมาดูไอ้ความจุที่สามารถชาร์จไปได้ของแบตเตอรี่ตัวเนี้ยเทียบกับตัว
ครับ สเปก
ไอ้ที่สเปคที่เขาเคลมมา 4,200 มิลลิแอมป์ hour ตัวเนี้ย
ครับ
ก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อันนี้คือที่คำนวณมา
อืม
สุดท้ายก็คือ กราฟ2ตัวนี้ก็
ครับ
3ครั้งที่ทำก็คือตัวหนึ่งวัดได้ 4,174 2ตัวที่ผม ตัวที่ผมวัด2ครั้งเนี่ย 5,108 กับ 5,115 มิลลิแอมป์ hour ผลก็คือเวลาคุณพัด
เยอะอีก เยอะ ครับ อืม
ผลก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คือเวลาคุณพัดวัดออกมาเนี่ยก็คือโฮ้ย
อืม
capacity 99% ของที่เขาเคลมมาเลยคือเกือบ 4,200 อ่ะ
โอ้โฮ ชาร์จได้เกือบเต็มแบต
ก็ดีนะใช่ไหม
เต็มสเปกจริงๆใช่
แต่ที่ผมวัดมาเนี่ย เกินอีก
เกินสเปกอีก
เกินที่เขา 4,200 มิลลิแอมป์ hour
อืม
สาเหตุที่ผมต้องวัดมา2รอบเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกผมวัดมาเฮ้ยมันต้องได้ 122% นี่มันเกินที่เขาบอกมาอีก
เปอร์เซ็นต์ เออ
ถูกปะวะ
เออ test ใหม่
ขออีกรอบนึง เท่ากันเลย
<chuckles>
122% ก็แสดงว่าชัวร์คือเขาให้มาเกินจริงๆก็คือสิ่งที่เขาเคลม
เออ อืม
4,200 มิลลิแอมป์ hour เนี่ยคือค่อนข้างชัดเจนแต่มันมีสาเหตุหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือ
ครับ
voltage ที่แบตเตอรี่ตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
อืม 3.7 เป๊ะ
3.7 อย่างที่ผมเข้าใจอาจจะได้มากกว่านั้นเพราะถ้าหารด้วยจำนวนที่มากกว่านั้นเนี่ยต
ๆมันจะลดลงใช่ไหม
ัวมิลลิแอมป์ hour ก็จะลดลงไอตัวเปอร์เซ็นต์นี้ก็จะลดลงแต่มันก็คือถ้าดูตัวเลขตรงนี้ก็คือค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับสิ่งสเปคที่โอเคมาก็คือค่อนข้างเยอะให้มาเยอะอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ เมื่อกี้คือฝั่ง Input นะว่าเติมแบตเข้าไปได้เต็มประจุจริงๆฝั่ง Output เป็นไงนะครับ Output นี่มันเป็นแบบ Magsafe ใช่ไหมทีนี้ Magsafe เนี่ยเวลาจะเทียบเนี่ยถ้าให้แฟร์ก็ต้องเทียบกับ
อืม
Magsafe ด้วยกัน ผมก็เทียบกับตัวสายชาร์จ
อืม
Magsafe ของแท้ Apple นะครับวิธีทดสอบคือสายชาร์จ Magsafe Apple เสียบกับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์นะตามที่เขาแนะนำแล้วก็ มาแปะหลังเครื่อง iPhone เนี่ย iPhone ผมใส่เคส Magsafe ของแท้คงไม่มีใครมาแปะกับ iPhone เปล่าๆนะทุกคน ใส่เคสทุกคนแหละเอาเคส Magsafe ของแท้ของ Apple เลยเอาเต็มที่อย่างเงี้ยของ Apple ทุกอย่างนะครับปรากฏว่า
ครับ
มันจะได้เป็นกราฟสีฟ้านะครับก็คือ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า 15 วัตต์ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะผมไปวัดมาเอามิเตอร์เสียบวัดเนี่ยมันได้ 12.5 วัตต์นะ
อืม
สำหรับการชาร์จวิธีนี้นะผ่านสาย Magsafe ของแท้นะครับได้กราฟสีฟ้านะครับทีนี้เอาตัว
อืม
EW50 เนี่ยกราฟสีส้มเนี่ยไปแปะหลังกดปุ่มเนี่ยชาร์จออกมาได้กราฟสีส้มเนี่ย มันก็จะดูช้ากว่าเห็นไหมในเวลาที่เท่าเวลาเท่ากันเนี่ยปริมาณแบตที่เขาชาร์จได้เนี่ย มันจะน้อยกว่านะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าเป็นชั่วโมง53นาทีเนี่ยตัวกราฟสีฟ้าเนี่ยมันชาร์จจาก10จนถึง 80% แล้วแต่ตัว EW50 เนี่ยมันชาร์จได้10ถึง 65% เท่านั้นเองนะครับแล้ว
ครับ
ตัว Magsafe ของแท้เนี่ย มันยังชาร์จต่อไปจนถึง100จบกระบวนความก็แน่นอนมันเสียบปลั๊กอยู่แต่ตัว EW50 เนี่ยพอ10ถึง 65% ปุ๊บตัดแล้วแบตหมด แสดงว่าเป็นไงครับประสิทธิภาพมันไม่ได้ 100% คือถ้าเอาตามสเปคเนี่ย 4,200 เนี่ยมันควรจะชาร์จ iPhone13 Pro ผมได้เนี่ย รอบกว่าๆแต่นี่ยังไม่ถึงรอบเลยเอาตรงๆยังไม่ถึงรอบเลยนะครับแล้วก็ตามสเปคก็บอกมันจ่ายได้
อืม
7.5 วัตต์ ดูจากกราฟนี้ก็น่าจะจริงคือเป็น fast charge ระดับเบาๆอ่ะไม่ได้ fast charge
อืม
เท่าสายแท้นะครับทีนี้พี่ผมอยากได้ชาร์จเร็วกว่านี้ทำไงก็เขาแถมสายมาไอ C to Lightning สั้นๆเนี่ยก็เสียบตรงเลยนะครับเสียบสายชาร์จเลยเนี่ยผมเอามิเตอร์วัดอะ ได้12วัตต์จริงๆ นะครับตามสเปคที่เคลมมาจริงๆ12วัตต์จริงแล้วก็ผมไปทดลองเสียบมาเนี่ยผมสามารถเสียบได้จาก แบตเตอรี่ iPhone ผมนะจาก 8% ไปถึง 75% แล้วค่อยหมด ก็คือมันจะเยอะกว่าเดิมอันเดิมมันคือ10ถึง65ก็เอาง่ายๆชาร์จไปได้
อืม
55% เองใช่ไหม65ลบ
55
ใช่ แต่ถ้าเสียบสายต่อตรงเนี่ย จาก8ไปถึง75ได้ถึง 67% มากกว่าเดิมอีก 12% ประสิทธิภาพดีขึ้นอีกนิดนึงครับผมแล้วก็ไววัตต์ไวขึ้นด้วย
ครับ อืมแล้วก็ไวขึ้น
ครับ
ครับแล้วชาร์จแล้วประสิทธิภาพมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมมาให้ดูตัวนี้นอกจากที่คุณพัฒจะบอกว่า fast charge ได้แบบนู้นแบบนี้แล้วชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วประสิทธิภาพมันเป็นไงบ้างผมมาให้ดูกราฟตัวนี้อันนี้ที่ผมสรุปอันนี้ที่คุณพัฒ
ครับ อืม
test ไปกับ iPhone13 Pro เมื่อกี้เนี่ย
อืม
คืออยู่ในตารางนี้นี่คือผลของมันอยู่ในตารางนี้
ครับ
ผมไปทำมาด้วยก็คือชาร์จ iPhone12 ด้วยตัว Eloop เนี่ยตัว EW50 เนี่ยตัวของผมด้วยนะ
ครับ
ก็เป็นแบบนี้ ก็เหมือนเดิม ข้อมูลสีดำเนี่ยคือสเปคข้อมูลสีแดงคือสิ่งที่เราไปวัดมาข้อมูลที่เราไปเก็บมาเสร็จแล้วข้อมูลสีเขียวคือสิ่งที่เราคำนวณมาทั้งหมดก็คือตามนี้ผลเราทำอะไรกันบ้างก็คือ
ครับ ครับ อืม
เราก็ไปดูว่าตกลงเนี่ยมันชาร์จ ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มันชาร์จMagsafe เนี่ยมี efficiency ของตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ คือ iPhone spec เนี่ยเราไปหาในตามอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยคือ Apple เขาไม่บอกหรอกว่าแบตเตอรี่เขาเท่าไหร่ก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตมามันจะมีค่า2ค่าคือ
อืม
milliamp hour
อืม
คือช่องนี้กับตัว milliwatt hour
ครับ
คือถ้าคำนวณมาเนี่ยทั้ง iPhone13 Pro และ iPhone12 Pro เนี่ยคือ voltage มันก็จะต่างกันนิดนึงซึ่งจริงๆมันควรจะเท่ากันเป๊ะๆนะ
ครับ
ก็คือ ไอข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไอ milliamp hour กับ milliwatt hour เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆมันก็เลยพอคำนวณเป็นโวลต์มาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆแต่ผมให้ยึดตัว
ครับ
milliwatt hour เสมอ เพราะสิ่งที่เราชาร์จจากไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันคือ
อืม
power ซึ่งมันก็คือวัตต์เพราะฉะนั้นเรายึดตัวเลขตัวนี้ในการคำนวณนะครับ
ครับ
ตัว milliwatt hour
ครับ
เสร็จแล้วก็คือเอาเราไปชาร์จ iPhone ก็ต้องดูด้วยว่า iPhone ของเราเนี่ยแบตเตอรี่ health มันกี่เปอร์เซ็นต์ของคุณพัดเพิ่งซื้อมาใหม่
อืม 100 เลย
iPhone 13 Pro ก็ 100% ของ
ครับ
iPhone 12 ผมเนี่ยคือ 89% ก็เอาแบตเตอรี่
อืม
health ตัวเนี้ยมาคำนวณว่าไอ้แบตเตอรี่ iPhone เนี่ยของที่เราจะเอาไอ้ตัวEloop ตัวเนี้ย EW50 ไปชาร์จเนี่ย
อืม
มันมีกี่ milliwatt hour ก็ไปคูณเป็นเปอร์เซ็นต์มาอันนี้ก็คำนวณมาก็เอาเปอร์เซ็นต์นี้ไปคูณกับตัว milliwatt hour ตัวนี้
ครับ
ก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา
อืม
เสร็จแล้วผลจากการชาร์จที่เราไปชาร์จนะคุณพัดชาร์จจาก 10% ไปถึง
อืม 65%
65% ก็คือชาร์จได้ 55% ถูกไหม
ครับ ครับเพิ่มมา 55%
ของผม ชาร์จจาก
อืม
ใช่ของผมชาร์จจาก 7% ขึ้นไปถึง 80% ได้ก็ชาร์จได้ 73% ไอ้
ครับ
55% 73% นี้ก็ไปคิดได้เป็นปฏิญาณเทียบกับตัว milliwatt
อืม
hour ตัวนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือไอ้ตัว power bank ตัวเนี้ยชาร์จแบบ Magsafe เนี่ยให้กับ iPhone ทั้ง 2 ตัวเนี่ยได้กี่ milliwatt hour
อืม
ก็ตามนี้สีเขียว
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเทียบกับตัว input ของมันก็คือตอนที่เรา ชาร์จตัว power bank ชาร์จไฟเข้า
กราฟก่อนหน้า เนี้ย อืม
ตัว power bank กราฟก่อนหน้านี้คือกี่
ครับ
milliwatt hour
ครับ
เอาสองตัวเนี้ยมาคำนวณเป็น
เปอร์เซ็นต์
ratio
อืม
เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือตัว Magsafe ตัวเนี้ยมี efficiency แค่ 42% และตัว
อืม
Magsafe ตัวเนี้ยมี efficiency 37% นี่คือผลของกราฟด้านขวาทั้งสองตัว
ครับ
ก็คือ สรุปผลง่ายๆก็คือถ้าคุณเอา Magsafe ถ้าคุณเอาตัวไอ้ Eloop EW50 ตัวเนี้ยที่เป็น Magsafe เนี่ยไปชาร์จ iPhone ชาร์จ iPhone13 Pro ของคุณพัดชาร์จขึ้นมาได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาได้ 55% ถ้าเอาไปชาร์จ
ครับ ครับ
iPhone 12 ของผมเนี่ยที่
แบตเสื่อมแล้ว
health ของมันเนี่ย 89% เนี่ยแบตเสื่อมแล้วเนี่ย
อืม
ชาร์จได้ 73% เพิ่มขึ้นมาได้ 73% เลยนะ
ครับ
ก็แต่คือเอาง่ายๆคือมันไม่สามารถชาร์จได้ครบรอบนะ
ใช่
เข้าใจป่ะ
ใช่
ทั้งที่แบตเตอรี่ตัวมันเองอ่ะเคม 4,200 มิลลิแอมป์ hour ถ้าดูจากตรงนั้นเนี่ยมันควรจะชาร์จ
อืม
iPhone 13 หรือ iPhone 12 เนี่ยได้เกิน1รอบแต่ไม่ใช่เพราะว่า
ใช่ ไม่ใช่
อะไรเพราะว่า
เพราะอะไรล่ะครับ
Magsafe การชาร์จแบบ Wireless เนี่ย
อืม
มันมี loss เยอะมันมีค่าความสูญเสียเยอะเยอะแค่ไหนก็ที่คำนวณมาเมื่อกี้ที่อธิบายไปก็ให้ดูตรงนี้
อืม อืม
เวลาคุณบัตร test เนี่ยคำนวณออกมาแล้วคือ efficiency ของการชาร์จเนี่ยแค่
42
42.63% แค่นั้นสำหรับการ
ครับ
test ของคุณบัตร
ครับ
ของผมเนี่ยแค่ 37.06% แค่นั้นของผม
ประสิทธิภาพอืมประสิทธิภาพในการชาร์จแบบ Wireless เนี่ยแบบ Magsafe เนี่ยครับ
ใช่ อธิบายนิดนึงการชาร์จ
ครับ
wireless ตรงเนี้ยคือ มันมีค่าความสูญเสียเยอะ คือการเสียบสายชาร์จเนี่ย คือสายกับสายตรง
ครับ
มันมีค่า loss น้อยแต่เวลาชาร์จแบบ
ครับ
wireless เนี่ย คือมันต้องเอากระแสไฟฟ้าไปวิ่งผ่านขดลวด
อืม
ขดลวดก็จะสร้างสนามแม่เหล็กส่งออกไปข้างนอก
อืม
เพื่อที่จะ
เหนี่ยวนำ
เอาไป เหนี่ยวนำกับ iPhone ที่มีขดลวดเหมือนกัน
อืม
พอเหนี่ยวนำจาก iPhone ที่เป็นขดลวดเหมือนกัน การเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เกิดกระแสขึ้นไปชาร์จแบตเตอรี่
กระแสไฟฟ้า อืม
การเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กเป็นไฟฟ้าเนี่ยสองรอบเนี่ย มันจะมีค่าการสูญเสีย ซึ่ง ใน wireless เนี่ยการสูญเสียเนี่ย ที่เราได้ 42% 37%เนี่ย
อืม
ถือว่าปกติจากข้อมูลที่ผมไปหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยลองไป research ดูเนี่ยคนอื่นเขาชอบ
ครับ
test กันอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นMagSafe ของ Apple จริงๆ Magsafe ของ Apple เนี่ยมันคือ Qi Wireless เนี่ยเองแล้วก็ไปใส่ตัว magnet ไปใส่ตัวแม่เหล็กรอบๆเหมือนกันเลย
แม่เหล็ก อืม แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลย
สิ่ง ที่
ครับ
ใช่
อืม
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่หาได้คือว่าการใช้
อืม
wireless charging เนี่ย ไอ้ค่า loss ของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละ ตั้งแต่ 30%จนถึง 60%เลย
อืม
ก็
ถือว่าปกติ
efficiency ค่อนข้างน้อย
ใช่ถือว่าเป็นปกติ
แล้วใช่
อืม
ไอค่าที่เราหาได้ค่าที่เกิดจากตัว Eloop ตัวเนี้ยก็ถือว่าปกติครับผม
ครับ
ครับ คำถามคือ loss ไปไหน เรามาให้ดูตัวนี้
<chuckles>
thermal camera ครับ thermal camera คือตัวกล้องวัดอุณหภูมินี่แหละ
ครับ
คือ ไอตัวเนี้ย Magsafe เนี่ย เวลามันefficiency มันหายไปอ่ะ มันคือไปอยู่ในอุณหภูมินั่นเอง
ครับ
ก็เนี่ยคือดูกล้อง thermal camera ของเราเนี่ย คือตัว power bank เนี่ยขณะที่มันชาร์จแบบตัว Magsafe เนี่ย
ครับ
คือตัว power bank เองเนี่ย โดยตัวของมันเนี่ยรอบๆเนี่ยสูงสุดอยู่ประมาณ 40 กว่าองศา แต่จะมีจุดหนึ่งเนี่ย
โอ้
ถ้ามองดูเนี่ยจุดหนึ่งมันประมาณ
อืม
48-49 องศาเลยนะจุดนั้นคือจุดตรง
โอ้เยอะอยู่นะ
ไอ้ขั้ว contact ที่มันเป็นเหล็กเนี่ยไอ้ตรง USB-C ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะร้อนสุด
อืม
ซึ่งมันเป็นเหล็กไงมันเลยนำความร้อนดี ตรงนั้นเนี่ยอยู่
ครับ
48 49 องศาถือว่าค่อนข้างร้อนเลยนะ
อือฮึครับ
ก็นั่นแหละความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ loss ที่มันหายไป
อืม อืม
แทนที่เอาพลังงานไปชาร์จได้ iPhone ได้เต็มๆ ก็ไปเสียเป็นความร้อนที่เกิดขึ้น
ครับ
และ iPhone มันร้อนด้วยหรือเปล่า ผมก็เลยแกะออก ผมก็เอาขณะที่มันชาร์จแหละ ก็เอาตัว
อืม
Magsafe ออก แล้วดูว่าตัว iPhone เนี่ยมันร้อนแค่ไหนเพราะแกะออกปุ๊บก็จะเห็นเลยเห็นไหมว่า ตรงกลางกลมๆเนี่ย ตรงกลางกลมๆที่มันเป็นคอยแม่เหล็กในการชาร์จเนี่ย
ครับ
มันร้อนที่สุด เทียบกับตัวอื่นของตัว iPhone แต่มันก็ไม่ได้ร้อนมากประมาณ
ครับ
36-37 องศา
อืม
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นี่คือ loss ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
สรุปครับ สรุปตัวนี้เนี่ยคือ Eloop Orsen เนี่ย EW50 เนี่ยตัวเป็น Wireless Charging แบบ Magsafe ตัวนี้เนี่ยราคาถูกกว่า Apple Magsafe จริงๆเนี่ยประมาณ 3 เท่า
ครับ
ตัว Apple Magsafe ตัว Powerbank ที่เมืองไทยตัวนี้ยังไม่มีขาย ใครสนใจก็ซื้อตัวนี้ก็ดูค่อนข้างคุ้มในราคาถูก
อืม
ชาร์จได้เท่ากับตัวของแท้ไหม คือเราไม่ได้มีของแท้มาลอง แต่ว่า Apple บอกว่าในสเปคของ Apple บอกว่าถ้าใช้ไอตัว Magsafe Powerbank ของ Apple เนี่ยชาร์จ iPhone12 13 ทาง Pro และไม่ Pro ได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น 60% ตัวนี้เราไปชาร์จ
อืม
เราได้เพิ่มขึ้น 55 ถึง 73% ก็มีความใกล้เคียงกัน
ครับ
ไอ้ที่ 73%คือ iPhone12 ของผมซึ่งแบตเสื่อมแล้ว
ครับ
ถ้าคำนวณแบบแบตไม่เสื่อมก็อาจจะลดลงมาเลยประมาณ 60% นั่นแหละ
ครับ
ก็คร่าวๆคือก็ใกล้เคียงมากับตัวของแท้
สเปคใกล้เคียง ประสิทธิภาพใกล้เคียงของแท้ครับ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถ้าสงสัยคือไอตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเขียนสเปคของแบตเตอรี่เนี่ยคือ 4,200 มิลลิแอมป์ hour
ครับ
ซึ่งค่อนข้างเยอะนะ เมื่อเทียบกับการไปดูของ
อืม
Apple
ครับ
ของแท้เนี่ยเขาจะเขียนแบตเตอรี่ของเขาว่า 1,460 มิลลิแอมป์ hour
น้อยจังวะ
ก็คือดูโอ้โห
เออ
เหมือนตัวนี้มันเยอะกว่า Apple ประมาณเกือบ 3 เท่าอ่ะใช่ป่ะ
เออเออทำไมอะ
แต่ไม่ใช่
อ๋อ
เพราะถ้าคิดกันจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมดูเงี้ยนะผมคิดว่า Apple เนี่ยเขาเขียนแบตเตอรี่ 1,460 มิลลิแอมป์ hour เนี่ยคือเหมือนเป็นประมาณความจุที่ไปชาร์จ
อืม
ตัว iPhone ได้แล้วจริงๆ คิดคำนวณเรียบร้อยผ่าน
อืม
loss ที่เกิดขึ้นจากตัว Magsafe เรียบร้อยแล้ว มันถึงชาร์จได้แค่ประมาณ 60% ของตัว iPhone ใช่
ครับ พันกว่า อืม
เพราะ iPhone แบตเตอรี่มันประมาณ 3,000 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันตัว Orsen Eloop ตัวนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามัน list spec คนละแบบไป
คนละฝั่งกัน
4,200 มิลลิแอมป์ hour คือความจุของ input ความจุของตัวแบตเตอรี่เอง ของ Apple เนี่ยคือความจุของแบตเตอรี่ที่จะไปชาร์จ
ใช่
iPhone ได้ผ่านการคำนวณ loss เรียบร้อยมาทั้งหมดแล้ว
อืม
มันก็เลยเป็นแบบนั้น
ครับ
ครับผม แล้วก็ตัว wireless efficiency เนี่ยไม่ว่าจะ Magsafe หรือไม่ Magsafe เนี่ยคือมันเป็นปกติที่จะมีประสิทธิภาพแค่ 30-60% จากที่เราหาข้อมูลมา ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นแหละ
ครับ อืม
แล้วคือมันน้อยอ่ะคือ loss มันเยอะอ่ะทำให้ประสิทธิภาพมันน้อยอ่ะ คือผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Apple สนับสนุนเทคโนโลยีนี้ คือ Apple เป็นบริษัทที่เหมือนแบบพยายามจะ recycle จะลด โลกร้อนลดพลังงานทุกอย่างใช่ไหม
รักโลกรักโลก ครับ
รีไซเคิลวัสดุที่ใช้ในการทำอุปกรณ์ของเขาไม่ว่าจะอะไรอะไรก็ตาม
อืม
ไม่ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายอะไรก็ตาม กล่องการชิปปิ้งก็พยายามทำให้มันเล็กลงทำให้มันง่ายขึ้น
อืม
จะได้ไม่มีขยะที่เกิดขึ้นมา ต
ครับ
ัว charger ตัวหัวชาร์จก็ไม่แถมมาให้แล้ว เพราะว่าเอ้ยมันน่าจะเกินไปนะหรืออะไรเงี้ย แต่สุดท้าย
อืม
มาใช้ Magsafe การชาร์จ Wireless ที่มี loss สูงมากๆโลกมันก็ร้อนเหมือนเดิมสิอะไรเงี้ยเสียพลังงานไปตั้ง
ครับ
ตั้ง 30-60% อะไรเงี้ย
อืม
ก็ ทำไมผมก็สงสัยเหมือนกัน
ก็นั่นแหละ Apple ก็ทำดีที่สุดแล้วครับเขาก็เป็น Wireless แต่เอาแม่เหล็กมาใส่เพราะว่าต้องการจะล็อกตำแหน่งไงพอเราไปวางปุ๊บปุ๊บล็อกเข้าตำแหน่งปุ๊บขดลวดอยู่ตรงข้ามกันพอดีเหนี่ยวนำกันสูงที่สุดแล้วนะนี่คือประสิทธิภาพที่สูงที่สุดสำหรับ Wireless แล้วอะไรเงี้ยคือทำดีสุดแล้วอะครับผม
ใช่ครับจริงๆก็ถูกต้องนะเขาเอาแม่เหล็กมาช่วยทำให้มันอะไรได้ตรงขึ้นก็
อืม
loss น้อยลงแต่น้อยลงที่สุดมันก็ยังเยอะอยู่อะ
ครับ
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 อ่ะสุดท้ายแล้วก็คือผมว่าคือตัวเนี้ยสำหรับ ตัวผมเองเนี่ยผมไม่อินการชาร์จแบบ
อืม
wireless ไม่ว่าจะ Magsafe หรือไม่ Magsafe ก็ตามผมว่ามันชาร์จช้าแล้วก็มันชาร์จแบบร้อนเนี่ยแล้วประสิทธิภาพมันน้อยอย่างที่เห็นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยชาร์จอย่างพวก
ครับ อืม
iPhone ชาร์จมือถือหรือชาร์จอะไร พวก iPad อะไรไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่มันเหมาะสำหรับการไปชาร์จพวกอุปกรณ์ที่มีแบตเตอรี่น้อยๆอย่างยกตัวอย่างหูฟังหรืออย่างเงี้ยผมว่า
อืม อืม
wireless ก็ใช้ได้ก็พอใช้ได้ไม่มีปัญหาแต่สำหรับใครที่ชอบจริงๆมันมีข้อดีของการ
ครับ อืม
ของเขาเรียกอะไรความสะดวกสบายอ่ะ
อืม
วางแปะปุ๊บก็ชาร์จเลยถ้าใครชอบลักษณะแบบนี้ผมว่า
ใช่
Eloop ตัวนี้ก็เป็น choice ที่ถูกแล้วก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับตัวของแท้ของ Apple ซึ่งยังไม่มีขายในเมืองไทยณตอนนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไปก่อนครับ
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับกับรายการคู่หูคู่Geek ครับ
เค้กครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ